ครับสวัสดีเพื่อนๆช่างท้องถิ่น ท่านครับ คลิปนี้เป็นคลิป ที่3ผมจะ พาทำ แผนงานครับโดยใช้ bar chart S curve หลังจากคลิปที่1คลิป2นะครับเราเห็นหน้าตาไปแล้ว วันนี้ก็จะเริ่ม ป้อนข้อมูล แล้วก็ วางแผนงาน นะครับอันดับแรกโปรแกรมของผมเนี่ย ที่ผมทำเนี่ย เส้น curve เนี่ยเราย้ายมันออกก่อน ย้ายมันออกมาก่อนย้ายมันออกจาก ตารางก่อน ไม่งั้นจะใส่ตารางไม่ได้ ย้ายไว้ตรงนี้แล้วกันก็จะได้ง่าย ซูมเข้าซูมออก เพื่อนๆคงทราบนะครับใช้ กด Ctrl แล้วก็หมุนเมาส์นะครับซูมเข้าซูมออก <coughs> เริ่มเลยนะครับเราจะวางแผนงานก่อนอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปแล้วว่า bar chart S curve เนี่ยมันจะสัมพันธ์กันระหว่าง เม็ดเงินและเม็ดงานปริมาณงานกับปริมาณเงินจะสัมพันธ์กัน อยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราวางแผนงานถนนเนี่ย เราได้ ค่าแต่ละปริมาณงานมาแล้วจากการทำ BOQ นะครับจากการทำ BOQ ตามหลักเกณฑ์นะครับ อย่างตัวนี้งานดินนะครับจาก BOQ ปริมาณ 5,200 ตารางเมตรเนี่ยเป็นเงิน 12,469 บาท คิดเป็น 0.32% เห็นไหมครับมันจะอยู่ในรูปของปริมาณงานปริมาณเงินและในรูปของเปอร์เซ็นต์ ครับเปอร์เซ็นต์นี้ เราคิดเปอร์เซ็นต์ตามยอดรวมทั้งหมดคือยอดนี้นะครับ เราจะทำแบบนี้ทุก หมวดงานนะครับ ทุกหมวดงาน สีน้ำเงินนี้คือ ค่าของแผนงานนะครับเปอร์เซ็นต์ของแผนงานเปอร์เซ็นต์ ยัง เอาตัวมากๆสุดแล้วกัน อย่างเช่นงานผิวทางก่อนแลนซีเมนต์หนา 15 เซนโดยใช้เหล็กตะแกรง wire mesh นะครับ ทั้งหมด 5,200 ตารางเมตรเนี่ย เป็นเงิน 2,614,000 กว่าบาทนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 67.75% ของ งบประมาณทั้งหมด อย่างเงี้ยครับ เราจะ ผมตั้งไว้ผมเซตไว้นี่ ตัวนี้คือเปอร์เซ็นต์ของ แผนงานตัวนี้นะครับแผนงานตัวนี้ของหมวดงานตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของหมวดงานตัวนี้ นะครับ เมื่อรวม ผลรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะต้องได้เท่ากับ100นะครับ ผลรวมของเปอร์เซ็นต์ทุกงานแล้วเนี่ยรวมกันแล้วจะต้องได้เท่ากับ100ทีนี้ เราจะวางแผนยังไงให้ เป็นไปตาม ความเป็นจริงมากที่สุดนะครับเป็นไปตามความจริงเราใช้หลักการแบบไหน ซึ่งหลักการเนี่ยผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์ ของคนวางแผน และ ศาสตร์และศิลป์ต่างๆมารวมกัน เราก็ต้องทำให้มันเป็น ตัว S ให้มากที่สุด ตอนนี้ แผนงานเรายังนอนอยู่นะครับเรายังไม่ได้ใส่ นะครับเรายังไม่ได้ใส่ค่าอะไรมันก็เลยยังเป็นนอนอยู่ ลองใส่ก่อน เอาตามความเป็นจริงเลยนะครับตามความจริงอันนี้คือวางแผนงานเราไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ตอนที่เราจะซีเรียสที่เราจะ ให้มันชัดเจนตอนนั้นก็คือตอนที่เราใส่ค่าของผลงาน อย่างงานตัวนี้ครับเริ่มแรกเลย งานถางป่าขุดตอขนาดเบาเนี่ย งานก่อสร้างเราต้องมีการ clearing ใช่ไหมครับ clearing ขุดตอขนาดถางป่าขุดตอขนาดเบาก็คือการใช้รถไถรถเกตปรับ พื้นทางเดิมนะครับ พื้นทางเดิมโดยเอาวัชพืชออก ผมมีข้อ แนะนำนิดนึงว่า สัปดาห์แรกเนี่ย เราจะทำให้เป็นเส้น S curve เนี่ยสัปดาห์แรกเราอย่าเพิ่งลงงานแผนงานที่เราวางไว้อย่าเพิ่งลงงานให้เป็นศูนย์ก่อน นะครับให้มันเป็นศูนย์ก่อน เป็นศูนย์ ผมจะเริ่มทำ เมื่อสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สอง งานถางป่าขุดตอขนาดเบาเนี่ยคิดเป็น 0.32 เซนผมจะเอาตัวนี้มาคิดนะครับ ผมอาจจะทำงานถางป่าขุดตอเนี่ย ขนาดเบาเนี่ย3 อาทิตย์ ผมจะไม่เริ่มงานแรกสัปดาห์แรกสัปดาห์2สัปดาห์3ผมจะไม่ใส่ ค่างานให้มันมากเพราะถ้าใส่ค่างานให้มันมากแล้วมันจะไม่เป็นตัว S ละเป็น curve นะครับ แล้วถ้าใส่งานมากแล้วโอกาสที่งานคุณจะติดลบตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเป็นไปได้สูง นะครับ สัปดาห์แรกเนี่ยเราอาจจะทำสัญญาแล้วแจ้งเข้าดำเนินการแล้วเราอาจจะส่งวัสดุทดสอบเซตเครื่องจักรเตรียมเข้าหน้างานเซตคนงานนะครับ ผมก็จะ ทำ3 อาทิตย์เลย ติดต่อขนาดเบา3ลองดู อันนี้ก็เช่นกัน ตัวนี้ก็เช่นกัน3 อาทิตย์ เอาเปอร์เซ็นต์มาเป็นตัวคิดนะครับ นี่ 0.32 ตัวนี้เป็นตัว recheck ที่ผมทำไว้ recheck ว่าแผนงานเราครบตามเปอร์เซ็นต์ที่เรากำหนดไว้ไหมถ้าตัวนี้ครบ ถูกตรงกับตัวนี้นะครับก็แสดงว่าแผนงานตัวนี้เรา ทำไปแล้วเราทำถูกแล้วเราทำครบแล้วนะครับเรามาดูเส้น S curve ของเรามันขึ้นไหม มาแล้วครับเส้นสีน้ำเงิน นี่ครับขึ้นแล้ว นะครับ เป็นชันเลย นะครับเพราะว่ายังไม่ใส่ค่างานตัวอื่นเข้าไป เมื่อผมทำแล้วต่อไป พอเราถามป่าขุดตอขนาดเบาแล้วเนี่ย ในโครงการนี้ผมมีขุดตอขนาดหนักด้วยก็คือล้มต้นไม้ข้างทางตอไม้ขุดเอาออกให้หมดนะครับข้างทางเพราะแนวเขตทางผมมันอาจจะเป็นเขตทางใหม่ นะครับแต่ถ้าใครไม่มีขุดตอขนาดหนักเราก็ใส่ศูนย์เข้าไป นะครับ ตัวนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 0.26 ผมจะไปเริ่มทำตอนไหน ผมเริ่มทำตอน สัปดาห์ที่3ดีกว่าทำควบคู่ไปกับตัวนี้นะครับนี่ ลองทำดูนะครับผมเอาทำตัวนี้สัก2 สัปดาห์แล้วกัน รวมกัน 0.26 02 โอเคครบแล้วนะครับ เส้น curve ซิ เริ่มจะงอแล้วเริ่มจะงอแล้วนะครับ เริ่มจะงอแล้ว ต่อไปพอผมหลังจากขุดตอขนาดหนักแล้วผมมีงานดินคันทางซึ่งผม แนวถนนผมเนี่ย มันกว้างกว่าแนวถนนเดิมที่เขามีผมก็เลยต้องขยายคันทางใหม่นะครับขยายคันทางใหม่ ขยายคันทางคิดเป็น 12.26% ผมจะเริ่มทำตอนไหนดี หลังจาก ทำ ตอขนาดหนักด้วยแล้วก็ทำตัวนี้ด้วยในสัปดาห์นี้นะครับก็ทำสัก4 สัปดาห์ดีกว่าลองดูนะครับ4 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ เสร็จแล้ว ต่อไป มาดูงานขุดรื้อคันทางเดิมและบดทับผมลงคันดินแผ้วถางเรียบร้อยผมลงคันดินใหม่ผมต้องทำการบดอัดนะครับทำการบดอัด โดยบดอัดทั้ง ผิวคันทาง เดิมและก็ผิวคันทางที่ทำใหม่นะครับก็จะเริ่มบดอัดผมมาเริ่มที่ สัปดาห์ ที่5แล้วกัน ลองดูนะครับ ผมทำตัวนี้สัก3 สัปดาห์ อย่างที่ผมบอกนะครับมันใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์จริงๆ กับประสบการณ์ ถ้าทำบ่อยๆเราจะทราบนะครับ 0.2 2.56 2.56 เท่ากันละ งานดินผมจบแล้วผมมาดูเส้น S ก่อน เส้นเซิร์ฟก่อน ไปยังไง เริ่มมาแล้วครับเรื่อยๆมาแล้ว เรื่อยๆมาแล้ว โอเค ตัวเลขตัวนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับตัวเลขตัวนี้งานเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น เรื่องงานดินเราจบแล้วนะครับ งานดินเราจบแล้ว ต่อไปก็จะเป็น งานรองพื้นทางก็คือวัสดุรองพื้นทางก็ลูกรังนะครับ ลูกรัง 7.5 7.05% เราทำจากไหนครับ ทำหลังจากที่เรา เคลียร์ลิ่ง อัดคันทางเดินหมดแล้วเราถึงจะลงลูกรังนะครับเราลงลูกรังในช่วงเนี้ย อาทิตย์เนี้ยมันอาจจะ มีทั้งการทดสอบด้วย ผมไม่เว้นเลยผมใส่ไปเลย ลงลูกรังเนี่ยผมลงไปสัก2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ2 อาทิตย์โอเคลองดู2 อาทิตย์ ลงลูกรัง ลงลูกรัง หลังจากลงลูกรังแล้วมีงานพื้นทางหินคุกไหมโครงการนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี ต่อไปงานไหลทางไหลทางนี้ไว้ที่หลังเลยนะครับ งานทรายรองพื้นเริ่มละเริ่มเทคอนกรีตแล้วนะครับทรายรองพื้น 5.02% ผมเริ่มทำ พร้อมกับสัปดาห์นี้เลยนะครับ 5.02 ผมทำ4 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ 4 4 โอเค ทรายลงพื้นละทรายละ ตอนนี้ค้างไว้ก่อนนะครับงานไหลทางค้างไว้ก่อนต่อไป คือทางก่อนแรกซีเมนต์ เราลงลูกเราลงทรายด้วยเราเทคอนกรีตด้วยก็ได้นะครับ เทด้วย4 สัปดาห์เทไว้เยอะ4 สัปดาห์เหมือนกันผมก็หาร4เลย
ข้อเนี่ย
4
ที่เป็นข้อ
หาร4
ที่เขา
หาร 4ได้ละ ยังไม่ไปดูกราฟนะยังไม่ไปดูเส้นกราฟเดี๋ยวเราใส่ไปหมด ตอนเทคอนกรีตเรามีงานอะไรบ้าง extension joint มันก็เททุกวันก็ต้องมีทุกวันนะครับ ก็หาร4ไปเลย หาร4หาร4 extension joint contraction joint เหมือนกันครับหาร4เหมือนกัน Longitudinal joint หาร4เหมือนกันครับ
จับจ้องกับคนในวงการตำรวจก็มองว่าตำรวจบางคนรับราชการไปที่
เสร็จแล้ว
ไปเรียน
ป้ายชั่วคราวระหว่างก่อสร้างผมมาใส่สัปดาห์ที่2เลย ป้ายชั่วคราว ป้ายหลังก่อสร้างใส่สุดท้ายเลยสุดท้าย120 วัน120 วัน โอเค ลายทางลายทางเดี๋ยวเรามาดูลายทาง ลายทาง ลายทาง หรือ5 6 เซนผมใส่สัปดาห์สุดท้ายเช่นกัน
นี้เราไปดูประวัติก่อน
ใส่ครบแล้วนะ ที่ใส่ครบ สุดท้ายตัวนี้ต้องเป็น100นะครับตัวนี้ก็ต้องเป็น100เราถึงถูกต้อง กดเช็คตัวเลขทีหนึ่ง
ชื่อว่าเอก
เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ 0.32 0.32 ถูกต้อง 0.26 0.26 ถูกต้อง 0.56 0.56 ถูกต้อง 2.26 2.26 ถูกต้อง 7.05 7.05
เดินสายประกวด
7.56
อย่างล่าสุดเวทีนางสาวไทยชลบุรี
56 ถูกต้อง 5.02 5.02 775 746 6 148 2.11 2.11
Tourism of the Globe
งานท่อไม่มี 0.04 0.4 0.4 โอเคตัวเลขครบแล้วนะครับนี่ผมมาดูเส้น curve ดูสิ มันเป็นตัว S อยู่แต่ S ยังไม่สวยเห็นไหมครับ S ยังไม่สวย S ยังไม่สวยเลย ผมจะกดตัวนี้ไม่ใช่กดตัวนี้ไม่ใช่กด
จากโรงเรียนในรอบประตู
นะครับ ตรงที่ค่ากิจกรรมผมเอาตัวนี้มันตรงกันดีกว่า ผมเอาไปใส่ก่อนนะครับผมเอาไปใส่ก่อน เอาไปใส่ก่อนเราเอาไปใส่ในตารางก่อนแล้วมันจะดูง่ายนะครับการใส่นะครับ การใส่ในตาราง ครับ จะเริ่มต้นด้วย ค่าตรงนี้นะครับ 0.00 0.00 นะครับเส้นนี้ต้องตรง 0.00 เริ่มจากเส้นนี้นะครับ ตัวด้านนี้นะครับดึงมาให้สุด ตัวสุดตรงนี้แผนงานเรา120วันเราสุดตรงนี้นะครับ ข้างบน สุดท้าย นิดนึง นะครับตรงตารางหมดเลยตรงตารางหมดเลย นะครับแต่เส้น curve มันยังไม่สวยยังไม่เป็นตัว S ที่ดี S มันต้องเลี่ยๆมาก่อนครับเลี่ยๆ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 ค่อยๆเลี่ยๆมาแล้วก็ ตรงกลางก็จะชันที่สุด นะผมดึงลงมาก่อนนะไม่งั้นมันกรอกข้อมูลตัวเลขไม่ได้ ผมดึงลงมาก่อน
ก็คือยศร้อยตำรวจโทหญิง ตั้งแต่1 กันยายน
โอเค
2564
ทำไมไม่เลย
ซึ่งมีคุณวุฒิที่ใช้บรรจุแต่งตั้งก็คือผู้ศาสตร์มหาบัณฑิตหรือปริญญาโท จากนั้นใช้ระยะเวลาในการครองยศ ร้อยตำรวจตรี8 เดือน จากนั้นก็ได้เลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจโทหญิง
18.96 มันไม่ชัน
ครองยศร้อยตำรวจโทหญิงอีก 1ปี
ตัวนี้ผมว่าน่าจะ
หลังจากนั้นก็ได้รับการ
ลดตัวนี้ลงลดตัวนี้ลงลดตัวนี้ลงอีกสักหน่อย
รวมระยะเวลาทั้งสิ้น
ทำไมถึงลดครับ
1 ปี 8 เดือน
หรือไม่ลดก็ได้แต่เพิ่มตัวนี้ 17.9 เอ้ย 18.96 อยู่ตรงไหน 18.96 มีค่าตัวนี้ครับ 8.96 มันรวมมีค่านี้ค่าเดียว อ๋อ น้อยเกินไป นะครับมันงานอะไร ค่าน้อยเกินไปมันงานอะไร งานลูกรังไหลทาง งานผม งานหนึ่งดีกว่า 1.5ดีกว่า เพิ่มมาหน่อย นี่เหลือเท่าไหร่
ยกเว้นผู้ที่บรรจุ ในดุลยพินิจปริญญาโท เมื่อรับราชการ
เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
1 ปี
7.05 ลบด้วย 4.704
1 ปี ข้อนี้
เป็นไง
ก็สามารถรับการ
มาหน่อยละ ยังไม่พอ ผมว่าน่าจะลดพวกนี้ด้วยดีกว่า ลด 15.44 5.44 5.44 ค่างานมันเยอะเกินไป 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 ลดลงดีกว่า อ่ะ ลดตรงนี้ นี่หาร 4อันนี้หาร 5ไปเลยหาร 5 หาร 5 3 ที่เรา 2.26 ลบ 8.99 8.99 ดูสิ เริ่มแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วครับเริ่มดีขึ้นแล้ว ตรงนี้น่าจะเพิ่มสักหน่อย 0.38 ให้มันมี งานขึ้นหน่อย 0.38
ทั้งนี้นะแม้ว่าทางโฆษกสำนักงานออกมาอธิบายว่า
โอเค
ถูกต้องแล้วแต่ก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตและก็ออกมา
ลองดู
เทียบการเติบโตของผู้สอบ
เส้นเป็นไงครับเริ่มโค้งแล้ว ดีแล้ว ตอนนี้น่าจะลดลงหน่อย 11.31
ถ้าเราเทียบจาก
11.31
ที่เป็นตำรวจมาที่น้อยขึ้นมาเลย
31น่าจะลดลงหน่อย
ไทม์ไลน์การเลื่อนยศ เยอะมาก เราไปดูครับข้อมูลทางเอกสารสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกากกอว่าด้วยการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ
ดูสิ
พุทธศักราช 2561 เงื่อนไขการเลื่อนขั้นยศข้าราชการตำรวจ
47น่าจะลดลงอีก
ว่าผู้ที่ได้รับการ
47 11 47น่าจะลดลงอีก
ปีรับราชการอย่างเป็นทางการ
โอเค
มีการก้าวหน้า เมื่อแยกจากนั้นต่อจะไล่ไปตั้งแต่10ตำรวจตรีโท เอก เห็นนะฮะ ว่าการใช้เวลา3 ปี 3 ปี 3 ปี การ ดาบตำรวจ
ดูสิ
จะได้รับการเลื่อนขั้นอัตโนมัติทุก3 ปี
เรา ลดลง 2.17 ลดลง ต้องลดลงต้องลดลง เยอะเกินไปโอเค
ถึงดาบตำรวจใช้เวลาประมาณ
ดี โอเค
ถึง 15 ปี เดียวกันกับการเลื่อนชั้นยศของตำรวจชั้น
7.6
ในส่วนร้อยตำรวจตรี
สิ
ไปถึงพันตำรวจเอก จะได้รับการเลื่อนขั้นอัตโนมัติทุกๆ3 ปีครับ หากแก้คดีการเลื่อน
ตัวเองละ
ร้อยตำรวจตรี
โค้งตรงนี้ขึ้นหน่อยก็ดี
ต้องใช้เวลา
จริงลดตรงนี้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  ลดตรงนี้ได้งานเราจะ
เทียบ
work มากนะครับงานเราจะ work มาก นี่นะครับ ตรงนี้ก็ใกล้เป็นตัว S แล้ว เป็นตัว S แล้ว
แหล่งข่าวที่ตำรวจชั้นประทวน
ใกล้เคียงตัว S มากที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มตัวนี้หน่อยดีกว่า
นี่เป็นหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ ปัจจุบัน มันจะได้
ตัวนี้นิดหนึ่ง
จะมีการเลื่อนชั้นยศอัตโนมัติ
20.14 นะครับ 20.14 ตัวนี้
จะเลื่อนชั้นยศสูงสุด
เพิ่มขึ้นอีก
ตัวอย่างตำรวจ แต่
ผมมาเพิ่มงานทรายตัวนี้ดีกว่า
ถ้าเกิดยศ คุณต่ำกว่าร้อยตำรวจตรี คุณจะถูกเลื่อนเป็นอัตโนมัติเป็นร้อยตำรวจตรีเลยอายุ53 นั้นจะเรียกเป็น53ในตำรวจเขาจะเรียกกันว่าหมวด 53ยกเว้นแต่จะไปสอบเป็นนายตำรวจสัญญาบัตร
โอเค
ที่สามารถสอบได้ทุกยศในชั้นประทวน
ผมบอกนะ
แต่มีเงื่อนไข ก็สอบผ่านก็จะเป็นยศร้อยตำรวจตรี ตำรวจนายที่ว่าการเกี่ยวกับตำรวจชั้นสัญญาบัตรจะอยู่สองสายงานเท่านั้นครับก็คือสายสอบสวน คุณสมบัติต้องจบป.ตรี ขณะนี้อยู่ครับ สายนี้เปิดสอบทุกปี
โอเค ขึ้นแล้ว
ส่วนสายที่สอง
ได้แล้ว เป็นตัว S แล้ว ไปใส่เลย
ของ
ใส่เลย ไปใส่เลย
สอบไม่ยากแล้วการแข่งขันสูงมากเยี่ยมเยี่ยม งานนี้เมื่อไหร่จะเปิดสักทีเปิดทีว่าเป็นข่าวทุจริตอีกเราต้องยอมรับ
ถือว่าวางแผนตรงนี้ความจริงตัวนี้โค้งหน่อย โค้งลงหน่อยนิด ก็ดีนะครับมันจะเป็นตัว S ที่ดีกว่า นะครับ ลองโค้งดูก็ได้ลองปรับโค้งดูสักหน่อย
กรณีที่ตำรวจประทวนเลื่อนยศเป็นสัญญาบัตรภายในเวลา5 ปี สามารถทำได้ครับแต่ต้องประกอบเงื่อนไขแก่ภายในและภายนอกก็คือต้องตรวจสอบ
ที่ 99.8 ลดนะครับ 99.8 แล้ว 99.3 น่าจะลดลง ลดลงเหรอ ลดลง ด้านไหนลดดี
ที่ชื่อว่า
งานไหนลดดี
ที่ว่านี้
งานไหนลดดี
แล้ว หลักสูตร
ผลงานนี้ดีกว่าเพิ่มตัวนี้โอเคนี่หาร4ก็เป็น หาร 3.5 แล้วกัน ก็หาร 3.5 แล้วกัน
ก็จะมีผบ.ตร.ให้สัมภาษณ์ว่านี่
ลบออก เท่ากับ
อยากจะตำรวจ จะดูแล
7.75 ลบด้วย
ตรงนี้เป็นช่องว่าง
55.65 5.75
ตุลาเหรียญทอง
โค้งไหมโค้งแล้วเห็นไหมครับโค้งแล้ว
มี
โค้งแล้ว ไปได้เลย
เข้ามา เป็นตำรวจช่วยหลักสูตรกปสแล้วเลื่อน
โอเค ใกล้เคียงตัว S มากสุดแล้วใครจะปรับแต่งก็ได้นะครับเอาตัวนี้ขึ้นอีก เอาตัวนี้ลงอีกนี่นะครับ ทีนี้มันบอกอะไรเราบ้างอันนี้คือ แผนงานนะครับเหลือผลงาน แต่ผมใส่ สีมันสวยนิดนึงจะได้ดูง่ายๆเรายังไม่ใส่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยใส่ นะครับ มันจะบอกอะไรเราบ้าง สมมติว่าผมต้องการพิจารณา แผนงานณสัปดาห์นี้นะครับ เป็นเงินเท่าไหร่ สัปดาห์ที่1นะครับสัปดาห์ที่1เป็นเงินเท่าไหร่ 5,000 นะครับผู้จ้างทำงานได้ 5,000 นะครับ ถ้าผมอยากดูว่า อยากดูที่30วันแรกอ่ะ30วันแรก30วันแรก30วันแรก มูลค่างาน ลูกจ้างทำได้ต้องทำได้ 120,000 แล้ว มูลค่าผลงานสะสม ผู้รับจ้างจะต้องทำได้ 118,000 อันนี้ยังไม่เป็นผลงานนะครับอันนี้ผมให้ดูเฉยๆว่ามันบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ ส่วนตารางนี้บอกอะไรเราบ้างแนวทางการประเมินตามบ142 124นะครับกำหนด120วัน คุณพิจารณาสัปดาห์ไหน ผมว่าสัปดาห์ที่4สัปดาห์ที่4สัปดาห์ที่4ระยะเวลาที่ก่อสร้างไปก็เท่ากับ นี่ก็คือ30วันนะครับ
แล้วความเป็นอยู่ระหว่างการฝึก
ระยะเวลา120พิจารณาสัปดาห์ที่4แผนงานสะสมคิดเป็น 3.07 ใช่ไหมครับ 3.07 นี่ไง ผลงานสะสมคิดเป็นเรายังไม่ใส่ก็ยังไม่รู้ ถ้าเราใส่ผลงานไปแล้วมันจะรู้เลยตัวนี้มันจะลิงก์ให้เลยว่าช้าหรือเร็วกว่าแผนงาน ก่อสร้างไปแล้ว30วันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เวลาที่เหลืออีกเท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมันก็จะมาคำนวณให้นะครับเมื่อล่วงเลยไป1ใน2ผลงานถึง125ไหมนะครับเมื่อเราใส่ผลงานไปแล้วมันก็จะขึ้นให้
ก็ล้ม
นะครับ อันนี้คือคร่าวๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนวิธีใส่ ผลงาน ซึ่งเป็นไฮไลท์ของตัวนี้นะครับ ผลงานเราเอามาจากไหนก็มาจากนี่ครับ table ผมทำไว้ให้หมดแล้ว ครับใส่แค่ตัวเลขแต่ละวันที่ทำได้ มันก็จะคำนวณเปอร์เซ็นต์ให้เรามาลงในแผนงานนี้ มาลงในแผนผลงานนี้นะครับ แล้วก็จะมาพิจารณา เป็น ว่าผู้รับจ้างทำงานได้เท่าไหร่ เราอยากคิดเมื่อไหร่
300 คน
ก็คำนวณได้
มีคนที่เข้าเกณฑ์ที่เป็นทำคุณงามความดี
นะครับ คิด ในช่วง 1 ใน 2ของระยะเวลาหรือ 3ใน 4 ของระยะเวลา
หรือว่าเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่อง ไม่ได้หน้าที่นะ
นะครับคิดได้หมด
นะคะที่
ถ้าเราใส่ผลงานไปแล้ว นะครับ ถ้าใส่ในคลิปนี้มันจะยาวเกินไปก็ ฝากเพื่อนๆติดตามในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอการแนะนำโปรแกรม Bar Chart S Curve งานทางครับบายผอ.หมีสามสวนไว้ณที่นี้ครับ ขอบคุณมากครับผม